เฮ็ดอีหยังน้อ คือบังคับมันคักแท้น้อ
ไม้เลื่อย
ไม้เลื้อย ไม่ใช่ไม้เลื่อย <laughs> ถ้าไม้เลื่อยก็ไม่เหลืออะไรแล้ว <laughs> ไม้เลื้อย โอ้ยเพิ่นเพิ่นย่านมันบ่ขึ้น โอ้ยจักหน่อยนี่ย่านแต่ขี้คร้านเอาลงแล้ว มันจะเลื้อยขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนงูเลยแหละนั่นมันเพิ่นมัดไว้เพิ่นย่านมันบ่ขึ้นมันขึ้นดีปานหยังแล้วอืมมัดไว้เฮ้ยอืมมัดเอา ส่วนทางนี้ก็ดาวเรืองจักหน่อยก็เหลืองเต็มหมดแล้วนี่งามปานหยังแหละส่วนทางนี้นะสร้างเราก็กำลังปูกระเบื้องให้อยู่นาดวงแล้วปูกระเบื้องให้อยู่ส่วนทางนี้ก็บักโคล่าไอ้โคล่าหรือไอ้กาโมหรือไอ้โคโลโอ้ยมันหลายชื่อเนาะมึงเนาะบักโคโลมานี่โคโลอืมรู้เรื่องมามานี่บักโคโลตามมาอืมรู้เรื่องรู้เรื่องโอเคตามนั้นไม่ต้องกระเซาะมากหมันไส้